สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์แม่อาจารย์ฮันนี่อีกเช่นเคยนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2565 ปีขาน ปีนี้นะคะ เป็นปีเฮงปีทองนะคะ วันนี้นะคะแม่จะมาบอกเลยว่า ปีนี้นะคะจะเป็นปีเฮงสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ วันอังคาร วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ นะคะ4วันนี้นะคะจะเป็นปีโชคปีเฮงก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ใครที่นะคะที่ผ่านมา เมื่อปีที่แล้วนะคะรู้สึกว่าเหนื่อยอึดอัดเหลือเกินกับเรื่องของหน้าที่การงานที่ไม่ได้ดั่งอกดั่งใจนะคะบางคนนะคะว่างงานตกงานนะคะบอกเลยว่าปีนี้ทุกคนนะคะที่เกิดวันอาทิตย์วันอังคารวันศุกร์และวันเสาร์นะคะปีนี้จะเป็นปีทองของคุณกันเลยทีเดียวนะคะใครที่ว่างงานใครที่ตกงานปีนี้อาจารย์แม่ขอบอกเลยว่าได้งานแน่นอนค่ะส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะมีโปรเจกต์อะไรก็ตามปีนี้ลุยได้เลยนะคะ เดือนเมษายนเป็นต้นไปหนทางสว่างฟ้าเปิดดวงเปิดดวงเฮงแล้วนะคะส่วนใครที่ทำงานประจำนะคะอยากรู้ว่า มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันอังคารวันศุกร์และวันเสาร์นะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 เป็นต้นไปมีโอกาสได้ขยับตำแหน่งเลื่อนขั้นปรับเงินเดือนกันเลยทีเดียวแถมมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะส่งเสริมผลักดันมองเห็นศักยภาพในตัวเราค่ะทุกคนวันนี้นะคะอาจารย์แม่ก็อยากจะมาบอกทุกคนนะคะในเรื่องของ ดวงเฮงดวงปังประจำปี 2565 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันอังคารวันศุกร์และวันเสาร์ปังเฮงมากๆเลยค่ะลูกๆเอาละแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปนะคะทุกคนสวัสดีค่ะสุขสันต์ปีใหม่ทุกคนนะคะ